ดาวเด่นหกตัวประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกหก ครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับ อยู่ผมหมอแมนพลังเลขนั่นเองกับวันนี้ดาวเด่นหกตัวครับ ประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกหก นะครับแต่มาช้าหน่อย <laughs> นะครับ ก็ถือว่าเออมาช้าเป็นปกติ <laughs> นะครับ ก็แล้วแต่เออบางวันเนาะเออบางงวดนะก็จะมาเร็วบางงวดมาช้าหน่อยนะครับ ก็มีภารกิจอะไรนะครับ ความวุ่นวายในชีวิตบ้าง <laughs> คนเราเนาะเออมนุษย์ <laughs> มีความวุ่นวายในชีวิตบ้าง มีความปวดหัวในชีวิตบ้างนะ <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่านะครับอย่างไรซะก็ตามก็ต้องมาพบกับ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านนะครับ อย่างแน่นอนนะฮะเออจะมาเร็วมาช้าเนี่ยต้องมาแน่นอนนะครับนะครับก่อนอื่นนะใครเข้ามาแล้วแล้วยังไม่เคยกดติดตามหมอแมนก็เชิญชวนนะครับ ให้ท่านกดติดตามนะเออจะได้ไม่พลาดตัวเลขนะครับ ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนั่นแหละนะครับ กดสั่นกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์นะกดไลค์เยอะๆเลยเป็นการช่วยดันคลิปคลิปนั้นนะครับ ที่ท่านกดไลค์เนี่ยให้ขึ้นมาอยู่หน้าฟีดของ YouTube เนี่ยอย่างชัดเจนนะครับเวลาที่ท่านเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็จะทำให้มองเห็นคลิปจากช่องหมอแมนเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ ฝากไว้ด้วยนะ กดไลค์เยอะๆ <laughs> เอาละครับนะเรามาดูกันที่ดาวเด่นนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมเลขราศีไปแล้ว เลขวันเกิดไปแล้วนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูว่าชื่นชอบเลขไหนตรงใจท่านหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมีเลขดาวเด่น ซึ่งถือว่าเป็นเลขที่มาช่วยรีเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ มาช่วยรีเช็คอีกทีหนึ่งว่า เอ้เลขที่เราชอบเนี่ยเป็นยังไงมันจะมาไหมมีเกณฑ์จะมาไหมนะ <laughs> นะครับ คราวที่แล้วเนี่ยดาวเด่นนะครับ ก็ ถือว่าเด่นนะถือว่าเด่นเพราะว่า มีตัวเลขที่เข้าคือสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง นะสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับก็คือหนึ่งเก้านะฮะอยู่ในเลขดาวเด่นเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เลขท้ายสองตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะครับ ไม่มาไม่มาหกห้านะมาห้าตัวเดียว <laughs> ถ้าในเลขดาวเด่นนะติดอยู่ในตารางห้าตัวเดียวแต่ว่า เป็นการติดอยู่ในตารางที่ ตำแหน่งที่เราเก็งไว้เลยนะครับหมอแมนเก็งไว้ว่าชอบเลขห้ามากๆแล้วก็ วางเลขห้าเนี่ยอยู่ที่หลักหน่วยนะครับในคราวที่แล้วนะวางเลขห้าไว้อยู่ที่หลักหน่วยนะครับสามารถที่จะมา ข้างบนหรือข้างล่างก็ได้ ปรากฏว่าเขามาข้างล่างนะฮะสองตัวท้าย สลากกินแบ่งรัฐบาลอ่าเลขท้ายสองตัวหกห้าปรากฏว่าห้าเนี่ยมาแล้วนะครับแต่หกไม่มาแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าสายแผงนะสายแผงสายแปลงนะ เห็นเลขสี่ข้างล่างไหมฮะอ่าเลขสี่อยู่ข้างล่างเนี่ยตามหลักการแผงเลขของหมอแมนแล้วเนี่ยสี่แผงเป็นหกนะครับอ่าหกเนี่ยแผงเป็นสี่ได้แผงเป็นเก้าได้แต่สี่เนี่ยแผงเป็นหกได้ นะครับบางคนอาจจะบอกว่าเอาสี่ไปแผงเป็นเจ็ดตามหลักการการการเขียนคล้ายกันนะแต่ว่าถ้าตามหลักการคู่ธาตุแล้วเนี่ย สี่คือดาวพุธธาตุน้ำหกก็คือดาวพุธดาวศุกร์ธาตุน้ำนะครับเพราะนั้นเนี่ยทั้งคู่เนี่ยเป็นเลขที่แทนกันนะเปรียบเสมือนดาวดวงเดียวกันนะนักโหราศาสตร์บอกงี้เลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าใครแผงใครแปลงนะโอ้โหเท่ากับว่ามีสิทธิ์นะถูกหกห้านะครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็หมอแมนก็ไม่ขอเคลมดีกว่าเพราะว่าเลขที่ให้ไปก็ในดาวเด่นเนี่ยก็คือหกตัวแล้ว นะครับจะไปแผงไปแปลงอีกนะมันก็ดูหวานเกินไปเนาะเออนะสู้ให้กันแล้วเอาให้แบบมาแบบตรงๆดีกว่านะครับ อ่ะคราวที่แล้วเนี่ยก็ ตรงใจไปกันหนึ่งเก้าเข้าไปแล้วก็เลขห้ามาหลักหน่วยจริงๆนะครับรอบนี้นะครับเรามาดูกันซิเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวเนี่ยบ้างเล็กน้อยนะครับเอาตัวแรกก่อนที่ชื่นชอบแล้วกันนะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนมาในตำแหน่งที่ ที่ยังดีอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ดีเท่าเดิมก็คือเลขสองดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์คราวที่แล้วเป็นราชาโชคอยู่ในราศีกัน นะอยู่กับดาวพระเกตนะแล้วก็เก่งเต็มที่แต่ว่าคือก็แอบ แอบแอบคิดไว้อยู่เหมือนกันว่าการที่เขาเป็นอริดวงเมืองเนี่ยเขาอาจจะไม่มาก็ปรากฏว่าเขาก็ไม่มาให้เห็นนะครับ เอ่อคราวนี้นะครับเขาเป็นเทวีโชคดาวจันทร์นะเป็นเทวีโชคแต่ก็อยู่เป็นตำแหน่งวินาศของดวงเมืองนะครับ คล้ายๆกับคราวที่แล้วเหมือนกันนะคล้ายๆกันนะครับจริงๆด้วยความแรงนะความความแรงความ ชัดเนี่ยน้อยกว่าคราวที่แล้วนะน้อยกว่าคราวที่แล้วนะครับแต่ด้วยความที่เขาเป็น เป็นเทวีโชคเนาะอ่ะก็ติดไว้สักนิดนึงแล้วกัน นะ <laughs> ติดไว้สักนิดนึงแต่ว่าไม่ได้เน้นมากนะครับ ติดไว้สักนิดนึงนะครับหมอแมนก็เลือกเป็นดาวจันทร์ก่อนดวงแรกนะครับเลขสอง นะ ต่อมาครับ เลือกเป็น พระราหูครับเลขแปด พระราหูเลขแปดนะครับทำไมต้องยังเลือกอยู่นะครับเพราะว่า ราหูเนี่ยเขาก็เป็นเทวีโชคเนาะ อยู่ในดวงเมืองนะครับอยู่กับดาวพฤหัสที่เป็นราชาโชคด้วยนะครับเข้าคู่กันกับดาวศุกร์ นะครับที่ศุกร์เป็นสามแก่ราหู นะครับ ถ้าสำหรับราศีเมษก็ได้ผลประโยชน์ไปเต็มๆเลยเพราะศุกร์เป็นปทุมเกณฑ์เนาะโดดเด่นเรื่องเงินเรื่องคู่นะครับคราวนี้เนี่ยเมื่อดาวเข้าคู่แบบนี้เนี่ยเราก็มองเห็นว่า โอ้มันเป็นคู่ดาวของเรื่องของโภคทรัพย์เรื่องของการเสี่ยงโชคเนาะ นะเลขแปดนะครับชอบนะครับราหูนะครับราหูเลขแปดครับก็ถือว่าชอบนะครับ ดาวดวงต่อมาครับก็เลือกดาวพระเกตเลขเก้านะครับคราวที่แล้วเนี่ยเก็งไว้ว่าน่าจะมาในตำแหน่งหลักร้อยนะครับแต่ว่าเขามาหลักหน่วยนะเข้าคู่กับเลขหนึ่งดาวเด่นคราวที่แล้วเนี่ยให้เลขเก้าไปเก้าก็มานะครับดาวพระเกตเนี่ยคือพระเกตเขาใกล้จะย้ายแล้ว แต่สาเหตุที่เขามาเนี่ยหมอแมนมองว่า บางทีอาจจะเป็นเพราะดาวจันทร์ไปกระตุ้นนะครับคราวที่แล้วดาวจันทร์เนี่ย ไปอยู่ในราศีกันทับพระเกต จันทร์ไม่มาแต่ไปกระตุ้นพระเกตให้มา นึกออกไหมคราวนี้เหมือนกันฮะจันทร์เนี่ยมาเล็งพระเกต ก็จันทร์เนี่ย ก็ไม่แน่ว่าจะมาหรือไม่มาแต่ก็ถือว่าไปกระตุ้นพระเกตด้วยเลขเก้าเพราะฉะนั้นไม่แน่พระเกตเลขเก้าอาจจะมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นเลือกพระเกตเลขเก้านะครับ ดาวดวงต่อมาครับ ดาวอาทิตย์เลขหนึ่งนะครับ ดาวอาทิตย์เลขหนึ่งคราวที่แล้วเนี่ยอาทิตย์เนี่ยตั้งใจเลือกแล้วก็เน้นมากๆเพราะว่าอาทิตย์เป็นมหาอุด นะเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนอยู่ในราศีเมษนะก็เน้นเลย นะครับเขาอยู่กับดาวพฤหัสบดีคู่มิตรด้วยก็ถือว่ามีกำลังนะเห็นไหมอ่าถึงจะถูกเบียนโดยพระอังคารนะกับพระราหูนะแต่ว่าความเข้มแข็งของดาวคู่มิตรยิ่งใหญ่มากนะครับ อาทิตย์เป็นมิตรกับครูเนี่ยดาวหนึ่งห้าเนี่ยเป็นดาวที่เข้มแข็งมากนะครับ แม้กระทั่งเวลาที่ หมอแมนจัดเลขเบอร์โทรเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมีการจัดเลขเบอร์โทรให้ลูกค้าด้วยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยงดรับอยู่แต่สมัยก่อนจัดเลขเบอร์โทรให้ลูกค้าก็มักจะใช้เลขหนึ่งห้านะครับจัดให้บ่อยๆนะครับปรากฏว่าก็ได้ผลในเรื่องของผู้ใหญ่สนับสนุนอุปถัมภ์ดี นะครับแล้วก็การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการเจริญเติบโตก้าวหน้าค่อนข้างดีเห็นไหม นะครับ เลขเหล่านี้แปลงค่ามาจากดวงดาวทั้งสิ้นเพราะนั้นดวงดาวตรงนี้ครับคราวที่แล้วหนึ่งอยู่กับห้า มีกำลังพอสมควรแล้วรอบนี้ล่ะ หนึ่งเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยเขายกย้ายแล้วนะครับยกย้ายออกนะไปอยู่ที่ดาวมฤตยูนะครับ แล้วก็ไปเบียนกับอังคารด้วยถามว่าคุณภาพ drop ลงไหม drop ลงครับ drop ลงครับแต่ยังได้เป็นอุจจาภิมุขอยู่ นะยังได้เป็นอุจจาภิมุขอยู่ถึงจะ drop จากมหาอุดเนี่ย นะครับแต่ก็ยังได้ ตำแหน่งที่ดีอยู่พูดง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราดูดวงเนี่ย ต้องดู ระดับขั้นของเขาด้วยความแรงของเขานะครับ แล้วดาวจันทร์เนี่ยไปอยู่ ในตำแหน่งที่สิบเอ็ดของดาวอาทิตย์ ก็เปรียบเสมือนไปกระตุ้นดาวอาทิตย์ขึ้นมาอีกนะครับหมอแม่ก็เลยทิ้งไม่ได้ดาวอาทิตย์เนี่ยนะก็ต้องจัดไปนะครับดาวอาทิตย์เลขหนึ่งครับ ดาวดวงต่อมาครับ เลือกที่ ดาวมฤตยูเลขศูนย์นะครับ เหตุผลคล้ายๆดาวอาทิตย์เพราะว่า คือดาวอาทิตย์ย้ายมาทับมฤตยูนะครับแล้วก็อาทิตย์เนี่ยเป็นตัวกำหนดอยู่แล้วว่าใครจะอยู่ราศีอะไรเพราะฉะนั้นเขามีอิทธิพลพอสมควรแล้วจันทร์เนี่ยก็โคจรมาเป็นสิบเอ็ดแก่ดาวอาทิตย์และเป็นสิบเอ็ดแก่มฤตยูด้วยนะครับก็เท่ากับมาเร่งปฏิกิริยาเร่งความโดดเด่นขึ้นมาอีกนะครับแล้วดาวเลขศูนย์ชอบแอบมา <laughs> เขาชอบมาแบบเงียบๆ <laughs> มาแบบเป็นพระรองนะฮะแต่พระรองเนี่ยนะบางทีเนี่ย มันมัน มาปุ๊บแล้วมันจะโดดเด่นนะอ่ามันจะมีซีนนะนะครับ เพราะนั้นดาวมฤตยูเนี่ย <coughs> ถูกกระตุ้นอยู่หลายจุดถูกกระตุ้นด้วยดาวจันทร์ถูกกระตุ้นด้วยดาวพระเกตุถูกกระตุ้นด้วยดาวอาทิตย์ถูกกระตุ้นด้วยดาวอังคารนะมีดาวถึง สี่ห้า ดวงที่มากระตุ้นมฤตยูเพราะนั้น ดาวมฤตยูเขาไม่ได้ย้ายแต่เขาถูกกระตุ้นโดยดาวอื่นเพราะนั้นมีโอกาสที่ ดาวดวงนี้หรือเลขศูนย์เนี่ยจะมานะครับเลือกเป็นดาวมฤตยูเลขศูนย์นะครับ แล้วก็ แมวมาร้องแล้วฮะ <laughs> อ้าว น้องแมว <laughs> น้องแมวฮะเจ้าเหมียวฮะอยากเข้ากล้องฮะอ่ามาร้องนะฮะอยู่หน้าห้องทำงานนะฮะร้องดังมากนะครับอ่ะ เป็นไงครับเจ้าแบทแมนนะครับ <laughs> ไม่คุ้นไม่คุ้นอ่าเจ้าแบทแมนเจ้าแบทแมนนะครับอ่าทักทาย เอฟ ซี หน่อยนะครับนะเจ้าตัวนี้นะเป็นแมวเขาเรียกว่าแมวนำโชคเออนะก็เป็นแมวของพี่สาวพี่สาวเนี่ยไปอยู่อเมริกาแล้วก็ เอ่อฝากแมวไว้ให้เลี้ยงนะครับนะชื่อแบทแมน เป็นแมวนำโชคนะครับเนี่ยให้ เอ่อกด หวยเนี่ยให้ตลอด <laughs> เขาจะกดกดหวยใส่เครื่องคิดเลขเนี่ยนะครับกดหวยใส่เครื่องคิดเลขแล้วก็ กดหวยแม่นวันไหนอารมณ์ดีๆนะให้ขนมกินแล้วก็จะกดหวยแม่น อ้าวไป ไปเล่นได้ ไม่ยอมไปไหนหรอก <laughs> อ่ะ โดดดีๆโดดดีๆ เออ นะครับ อ่ะก็พักเล่นกับแมวสักพัก <laughs> เอาครับแล้วก็ดาวดวงสุดท้ายครับนะเป็นใครไปไม่ได้แน่นอนแล้วเป็นดาวที่โดดเด่นมากๆมีอิทธิพลมากๆนะครับนั่นก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับว่าดาวเลขห้านั่นเองนะครับพฤหัสเวลาจะโชคอยู่นะครับแล้วก็ อยู่คู่กับดาวพระราหูอยู่คู่กับ ดาวพุธอยู่คู่กับดาวศุกร์นะครับ สัมพันธ์กับดาวเสาร์ด้วยนะครับสัมพันธ์กับดาวหลายดวง วันนั้นเนี่ยตรงกับวันอังคารทักษะของดาวพฤหัสตกสีนะครับก็ถือว่าดีในยามที่สลากออกเนี่ยไปออกยามพฤหัสด้วยนะครับเป็นยามครุนะครับอ้าว <laughs> ลงมาลงมา อ้าวลงมาลงมาลงมา ลงมาลูกลงมาเอออย่าซนสิ โอ้โห ในยามที่สลากออกนะครับ ไปออกตรงกับยามพฤหัสด้วยนะครับ เพราะนั้นก็ดาวพฤหัสเนี่ย มีอิทธิพลพอสมควรนะครับ เหมือนคราวที่แล้วเห็นไหม ที่เราเน้นว่าเอ้ยยามเนี่ยไปออกยามพฤหัสด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เน้นดาวพฤหัสค่อนข้างมากนะครับ แล้วเลขห้าเนี่ยก็มาจริงๆนะมาหลักหน่วยนะมาหลักสำคัญนะครับ รวมไปถึงนะฮะคนวันพฤหัสบดีก็เลขเข้าด้วยนะฮะที่หมอแมนให้ไปหนึ่งหกห้าก็มาหกห้า พฤหัสก็จัดไว้อันดับที่หนึ่งนะครับคือมันมีผลต่อเนื่องกันไปหมดนะครับทั้งเรื่องของตัวเลขนะเรื่องของดวงนะครับอิทธิพลดวงดาวเนี่ยเพราะนั้นเลือกเป็นดาวพฤหัสเลขห้านั่นเองนะครับนะอ่าคราวนี้ สรุปนะครับดาวเด่นนะครับสิบหกพฤษภาคม เพราะนั้นครับดาวเด่นหกตัวประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมหกหกครับได้แก่ สอง แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้าครับ สอง แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้าเรียงตามตารางแบบนี้นะครับเลขที่อยู่ข้างบนสุดก็เก็งไว้ว่าน่าจะอยู่ข้างบนนะครับเลขที่อยู่ข้างล่างก็เก็งไว้ว่า มีโอกาสจะอยู่ข้างล่างจะมาข้างล่างนะครับส่วนเลขที่อยู่แถวกลางมีโอกาสมาทั้งข้างบนและข้างล่าง <laughs> นะครับก็พิจารณากันดูนะครับอย่างไรก็ตามก็ มีสิทธิ์จะมาแบบฉีกแนวกันอยู่แล้วนะ <laughs> แค่คำนวณเลขให้ตรงให้มาเนี่ยก็ยากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการกำหนดตำแหน่งอาจจะไม่ง่ายนะครับก็ลองพิจารณากันดูลองเลือกกันดูนะครับเอาครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์หวังว่าจะชื่นชอบครับรับชมด้วยความบันเทิงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ